สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการสกลเดชวาไรตี้นพเก้าสะพานสายบุญนะคะค่ะแล้ววันนี้น้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดทองขาหย่างตำบลไผ่กองดินนะคะอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะค่ะและในวันนี้นะคะก็มีสาระดีๆมากมายที่จะนำพาผู้ทุกๆคนนะคะมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลค่ะและวันนี้น้องจิ๊บก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะยังมีพิธีกรร่วมอีกหนึ่งคนก็คือพี่สกลเดชวาไรตี้นะคะเราไปพบกับพี่สกลเดชกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สกล
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดช
กับน้องจิ๊บวาไรตี้นะคะ
ครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดทองขาหย่างนะตำบลไผ่กองดินอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวัดนี้เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีจริงๆนะครับและ
ค่ะ
เป็นคนใจบุญด้วยสร้างทุกอย่างนะภายในวัดในวาตอนนี้แกอาพาธอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการว่าภายในวัดนี้มีอะไรบ้างและแกกำลังเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับท่านใดที่มีจิตใจบุญใจกุศลนะครับตอนนี้วัดนี้กำลังสร้าง
ศาลาใช่ค่ะข้างหลังเรากำลังเป็นศาลานะคะ
ศาลา ใช่ครับ ใช่ครับและวันที่ 18 เมษายนนะครับ 2564 วัดนี้จะมีงานยก เขาเรียกว่ายกช่อฟ้าใบละกานะครับ
ค่ะ
วัดทองขาหย่างครับขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญนะครับมาไหว้และมากราบเรียนพระคุณเจ้าและมาร่วมทำบุญกันนะครับวันที่ 18 เมษายนนะครับเอาละครับไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกราบพระคุณเจ้าว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะ
ค่ะ ใช่ค่ะไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อกันเลยค่ะ
เดี๋ยวตาม ครับผมตามน้องจิ๊บไปครับ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างศาลาการประเรียน อาตมาสร้างศาลามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 จนถึงปีพ.ศ. 2564 รวม 8 ปีนี้ก็ยังไม่สำเร็จสักที มาช่วงโควิดเข้ามา 10 กว่าเดือนนี้เกือบปีแล้ว ทางวัดไม่มีรายรับมีแต่รายจ่ายกิจนิมนต์ก็ไม่มี รอกฐินอย่างเดียว นี่ก็จะขอประกาศบอกบุญญาติโยมท่านสาธุชน ทุกๆท่านที่ชมรายการนี้ ขอกองทัพมด มาร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อยไม่กะเกณฑ์ตามกำลังศรัทธา ได้ช่วยอาตมาสร้างศาลาหลังนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่เสร็จปีนี้ก็อาจจะปีหน้าฉะนั้น จึงขอประกาศบอกบุญญาติโยมผู้ใจบุญที่มีจิตศรัทธาเมตตาสงสารช่วยเหลือวัดอาตมาด้วยเถิดเนี่ยอาตมาเองก็เหนื่อยใจตัวเองก็ ป่วยล้มป่วยเพราะความเครียดบ้างคือยังทำใจไม่ได้ สมองตีบ2 เส้น แขนขาอ่อนแรงข้างขวาไม่มีเรี่ยวแรงต้องนั่งรถเข็นแบบนี้ จะไปบอกบุญกับญาติโยมจะไปเบี้ยรายบอกบุญก็ไปไม่ไหว ขอญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายเมื่อได้รับฟังรายการนี้แล้ว ขอความเมตตาจากญาติโยมได้ช่วยอาตมาทีเถิด บริจาคคนละเล็กคนละน้อย คิดว่า จะจัดทอดพระป่า 18 เมษา จะยกช่อฟ้าด้วย และก็จะประกาศบอกบุญญาติโยมทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา จะร่วมบริจาคหรือร่วมกันทอดพระป่า หรือคนที่อยู่ไกลไม่สามารถมาได้ก็บริจาคได้ทางหมายเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอที่ทางรายการจัดให้ ขอฝากวิงบอนญาติโยมทั้งหลายผู้ใจบุญ ที่รับชมรายการนี้อยู่ ขอความเมตตาจากพวกท่าน ช่วยเหลืออาตมาให้สร้างศาลาหลังนี้ให้สำเร็จด้วยเถิด ในท้ายที่สุดนี้ ขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่รับชมรายการนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ร่างกายของญาติโยมจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้สมองตีบเป็นเหมือนอย่างอาตมา และขอญาติโยมไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบคนชื่นชม เทวดาอารักษ์จงปกปักรักษาญาติโยมทั้งหลายทุกๆท่าน และขอญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการด้วยกันทั่วหน้าจงทุกๆท่านด้วยเทอญสาธุ